ปิง มานี่แล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ใหญ่กว่าก้อนหินแล้วเนี่ย
ไม่เจอกันนานทำไมต้องซ้อนกันขนาดนี้
นะ
มาตามมาตามมา
ตามไป
ตามมาตามมา
ตามไป
ตามมา
แล้วไปแล้ว
คิดว่าเขาจะยอมเหรอคิดว่าเขาจะยอมเหรอ ม่วนเนาะขอบหางเต้นม่วนเนาะ หนูไปหางแม่ตัวเก่าเนาะ
เองห่วงยางไหมนี่ ห่วงยางไหม เอาไหมนี่ห่วงยางอยู่นี่ นี่